สวัสดีครับคุณผู้ชม ร้านเด็ดประเทศไทยของเราในวันนี้ สาวกเนื้อไม่ควรพลาด เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมเนื้อย่าง แต่ไม่ได้เป็นสเต็กเนื้อแบบในร้านอาหารทั่วไป วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปทานเนื้อย่างเสียบไม้กันบ้างครับ กับต่อเนื้อย่าง และที่พิเศษไปกว่านั้นคือเนื้อย่างเสียบไม้ของเขาเนี่ยใช้เนื้อโคขุนคุณภาพดีมาทำ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ร้านเด็ดประเทศไทยครับอุ่นจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธุรกิจที่ยอดเยี่ยมนะฮะสายเนื้อวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะว่าอุ่นจะพาให้ทุกคนเนี่ยมารู้จักกับธุรกิจเนื้อย่างครับไม่ต้องไปร้านหรูๆเราก็ทานเนื้อย่างได้ครับเป็นธุรกิจเนื้อย่างเสียบไม้ไม้ละสิบบาทเท่านั้นที่สำคัญที่สุดนะครับคุณภาพดีเยี่ยมแล้วก็อร่อยมากๆด้วยทุกคนอาจจะคุ้นชื่อกันแล้วครับกับธุรกิจนี้ครับต่อเนื้อย่างเบื้องหลังความสำเร็จเขาจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ
โคขุนรสเด็ดเป็นแฟรนไชส์เนื้อโคขุนเสียบไม้ย่างที่ขายดีมากๆเคล็ดลับความอร่อยของเขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับอุ่นก็อยู่กับตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่เลยนะครับของต่อเนื้อย่างครับสวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยครับพี่แป้งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนอื่นเลยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็อยากรู้เหมือนผมเลยทำไมต้องตอล่ะตอคืออะไรตอเนื้อย่างรู้ไหม
น่าจะมาจากชื่อเจ้าของแบรนด์ค่ะ คุณต้น
คุณต้นใช่ไหมฮะเริ่มต้นได้ยังไงครับตอเนื้อย่างเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่แป้ง
ใช่ ตอนนี้เจ้าของแบรนด์นะคะ เดิมก็คือเขาก็ทำงานประจำนี่แหละค่ะแล้วทำเกิดทำเนื้อย่างเสียบไม้และเริ่มจากไปขายที่ตลาดนัดอะแล้วผลตอบรับดีมาก
อืม ครับ อืม
คนต่อแถวยาวเลย ก็เลยเออเกิดคิดไอเดียทำเป็นแฟรนไชส์ขึ้นมา
เออ ครับตอนนั้นพี่ต้นเนี่ยเขาเอาเอาเนื้อย่างจากไหนอ่ะ
ค่ะ ก็เป็นเป็นเนื้อโคขุนเนี่ยแหละค่ะ แล้วหมักด้วยสูตรลับของเขา
สูตรลับด้วยบอกไม่ได้มันมันมันพิเศษกว่าปกติไหมมันมันเป็นพรีเมียมคุณภาพไหม
ใช่ สูตรลับบอกไม่ได้ ใช่ พรีเมียมเป็นเนื้อเกรดพรีเมียม แล้วก็สูตรลับเฉพาะเลย
ครับ บอกไม่ได้ด้วย
ใช่ เพราะว่าถ้าถ้าได้ชิมแบบแบรนด์อื่นเงี้ย
ครับ
คือจะก๊อปยากมาก เพราะของเราเนื้อจะนุ่มไม่เหนียว
อืม
แล้วก็กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เลย
อืม อ๋อคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเอ๊ะอยากกินเนื้อย่างอร่อยๆต้องไปตามร้านโคนู่นโคนี่
ค่ะ ใช่
อันนี้เป็นแบบเสียบไม้เสียบอย่างนี้มันพรีเมียมอย่างนี้มันขายแพงไหมครับเนี่ย
ไม้ละสิบบาทค่ะ
สิบบาทสิบบาทคุณผู้ชมสิบบาทก็หมายถึงว่าเหมือนกับสตรีทฟู้ด
ใช่
ลูกชิ้นไส้กงไส้กรอกนี่เราได้เนื้อนะ
ใช่ค่ะ
แล้วตรงเนี้ยกรุงเทพมันเป็นเหมือนจุดกระจายสินค้าใช่ไหมฮะ
เป็นศูนย์กระจายสินค้า
มันมายังไงอ่ะ
ก็มาจากรถห้องเย็นนะคะ ขนส่งมาทางรถห้องเย็นจากเชียงใหม่
อืม
มาถึงกรุงเทพแล้วก็เอาใส่รถห้องเย็นมา
เชียงใหม่นี่โรงงานใหญ่ขนาดไหนพี่แป้ง
โรงงานใหญ่ค่ะ ก็พนักงานเป็นร้อยอะค่ะ
เป็นร้อยเลยแสดงว่าไอ้ที่เสียบมงเสียบไม้เราไม่ได้มาเสียบมาที่นี่นะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะมาเป็นแพ็ค
ก่อนเข้าเข้ารถห้องเย็นเนี่ยมีทีมงงทีมงานเสียบเสียบ
พร้อมขายเลย แพ็คมาเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยโรงงานใหญ่อยู่ที่เชียงใหม่เลยขอถามหน่อยได้ไหมความยาวนานต่อเนื้อย่างตั้งแต่พี่ต้นเนี่ยเขาย่างตามตลาดจนถึงทุกวันนี้กี่ปีแล้ว
ใช่ค่ะ เชียงใหม่ เข้าปีที่สี่นะคะ
สี่ปีแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับดีมากค่ะตั้งแต่ช่วงปีแรกๆเนี่ยพอพอเข้ากรุงเทพมาก็เริ่มแบบโตขึ้นเรื่อย
อืม นั่นแปลว่าที่นี่ต้องเป็นคลังสินค้าพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ๆใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แป้งพาทัวร์ดีกว่าว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะชาวร้านเด็ดจะได้เห็นกันชัดๆเลยเชิญครับพี่แป้งครับ
ใช่
ตามมาเลยมาดูตู้นี้กันดีกว่า
เนื้อโคขุนเสียบไม้ย่างของต่อเนื้อย่างจะเลือกใช้เนื้อโคขุนเกรดพรีเมียมโดยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่สูตรสี่รสชาติจะมีสูตรต้นตำรับสูตรพริกไทยดำสูตรมาล่าและสูตรเกาหลีเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าออกงานที่ไหนเนี่ยเรียกได้ว่าผู้คนเนี่ยยืนเข้าแถวซื้อกันยาวเหยียดขายดิบขายดีจนกลายเป็นแฟรนไชส์เนื้อโคขุนเสียบไม้ย่างที่กำลังเป็นที่จับตามองครับ
เอาครับพี่แป้งโอ้โห คุณผู้ชมเยอะแยะมากมายโอ้โห เยอะมากล้นตู้ครับโอ้ผมขอเป็นไส้ถั่วดำกับไส้วานิลาก็แล้วกัน
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เนื้อย่าง
อ๋อเนื้อย่างไม่ใช่ไอติมเนาะโอ้มันมาเป็นซองๆแบบนี้นั่นหมายความว่าเราสามารถ
พร้อมขายเลยแกะย่างได้เลยหมักปรุงรสชาติมาเรียบร้อยแยกรสชาติมาเรียบร้อย
คือถ้าใครอยากทำธุรกิจนะคุณผู้ชมนะซื้อมาขายไปแบบนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเราเคลียร์ใจตรงนี้เลยหนึ่งหนึ่งถุงนี่เท่าไหร่
ห้าสิบไม้สามร้อยบาท
ห้าสิบไม้สามร้อยบาทถ้าเราเอาไปขายไม้ละสิบบาทจะได้
ก็ได้กำไรมาได้สี่บาทอะต่อไม้คิดง่าย
โอ้โหแปลว่าซองหนึ่งน่าจะได้กำไรประมาณ
ๆสองร้อยบาท
สองร้อยบาทคุณผู้ชมอ่ะถ้าสมมติว่าในนามตัวแทนจำหน่ายเป็น dealer ซองนึงเนี่ยกี่วันขายหมด
อ๋อส่วนมากบางบางตลาดส่วนมากนะคะสิบสิบถุงอะวันหนึ่งสิบถุง
วันหนึ่งสิบถุง
ใช่สิบแพ็ค
อ๋อคุณผู้ชม ถุงละสองร้อยวันหนึ่งก็ได้แน่ๆละ สองพัน แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหตอนนี้กี่สาขาแล้วครับเนี่ย
สี่ร้อยกว่าสาขาทั่วประเทศ
สี่ร้อยกว่าสาขาทั่วประเทศ
ค่ะแล้วก็มีตัวแทนเกือบทุกจังหวัดแล้วค่ะตอนนี้ทั่วประเทศ
โอ้โหเยอะแยะมากมายนะต่อเนื้อย่างผมว่าทุกคนต้องคุ้นชินหูแล้วล่ะมีป้ายให้เห็นชัดเจนตรงนี้นะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นมันมีสาม option เหรอพี่แป้ง
ใช่ใช่ค่ะ
อันแรกนี่อะไรครับ
เริ่มต้นสำหรับคนที่ทดลองขายยังแบบไม่กล้าลงทุนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สามพัน บาทก็จะมีเนื้อให้ห้าร้อยไม้แล้วก็มีป้ายไวนิลมีสติกเกอร์ราคาแถมให้
ครับ อ่าเป็น
ค่ะอย่างที่เห็นก็คือจะไม่มีค่าแฟรนไชส์ของเรา
ก็เหมือนกับว่าซื้อของไป สามพัน บาทเอาไปขายเลยแถมป้ายร้านให้ด้วยต่อเนื้อย่างจะได้สร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ option ที่สองอะไรครับพี่แป้ง
เป็นชุด หกพัน ค่ะชุดขายจริงตัวนี้จะได้เนื้อ
ครับ
หนึ่งพัน ไม้แต่ป้ายก็คือจะเต็มกว่ามีป้ายให้สามขนาดเลย
อืม สุดท้ายตรงนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
ตรงนี้ก็ตามแนะนำแบบตามห้างตามในปั๊มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราจะมี kiosk อย่างด้านหน้าให้
อ๋อครับ เออ
ก็จะดู
เป็นทางการนิดนึง official นิดนึงนะฮะ
เป็นทางการนิดนึงใช่ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะเป็นแบบว่าเอ้ยกิจการใหญ่โตเลยอันนี้แนะนำเลย
ค่ะ
นะฮะเอาละผมว่าเห็นกันแบบนี้แล้วดูน่าเชื่อถือแล้วก็น่าทานมาก เรื่องรสชาติเดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวร้านเด็ดประเทศไทยเป็นคนพิสูจน์กันแล้วกันเดี๋ยวพาไปทานหน่อยได้ไหมพี่แป้งมีสี่สูตรใช่ไหม
ได้ค่ะเชิญ มีสี่สูตรค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปลองกันคุณผู้ชมตามมาลุยเลย
ต้องยอมรับว่าเสน่ห์ของอาหารปิ้งย่างนอกจากจะเป็นกลิ่นที่หอมยั่วๆแล้วความอร่อยและคุณภาพของวัตถุดิบที่นำมาใช้ก็มีส่วนสำคัญไม่น้อยในการดึงดูดความสนใจของลูกค้าที่เดินผ่านไปมาซึ่งต.เนื้อย่างยังเป็นแฟรนไชส์ที่มีสาขามากในบ้านเรานั่นย่อมแสดงให้เห็นว่าเนื้อย่างเสียบไม้ยังคงเป็นอาหารที่หลายคนชื่นชอบแถมยังเป็นแฟรนไชส์ที่ใช้เงินลงทุนไม่มากนักและสามารถเริ่มต้นได้ไม่ยากเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับพี่แป้งจัดเต็มให้เราเลยนะแนะนำให้รู้จักก่อนมีสี่สูตรทำไมที่เห็นมันมีหกล่ะพี่แป้ง
จะมี item เสริมเป็นหมูมาด้วย
อ๋อมีหมูด้วย
สำหรับคนที่บางคนไม่ทานเนื้อ
มีแต่เนื้อเนี่ยมันก็จะจำกัดลูกค้าใช่ไหมอันนี้มีหมูด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกสองแบบอ่ะเริ่มสูตรแรกเนื้อนี่อะไรครับพี่แป้งครับ
ค่ะ เป็นสูตรต้นตำรับเลยค่ะสูตรแรกเลย
โคขุนต้นตำรับนะครับทางนี้
ใช่ค่ะ พริกไทยดำค่ะ
พริกไทยดำ
ค่ะแล้วก็จะเป็นรสพริกหม่าล่าค่ะ
แบบเผ็ดๆหน่อยนะสไปซี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ออกหน่อยค่ะพริกเกาหลีค่ะ
และอันนี้ครับ พริกเกาหลีและหมูสูตรโบราณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมไปถึงหมูสูตรเผ็ดร้อน
หมูรสเผ็ด ใช่ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่สิบบาทหมดเลย
สิบบาททุกอย่างค่ะ
อันเนื้อสี่ชนิดเนี่ยอันไหนขายดีสุด
ก็ต้นตำรับค่ะ
ต้นตำรับเลย
ใช่ค่ะ
ผมลองมันก่อนเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
นี่ฮะทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับต.เนื้อย่างสี่ร้อยกว่าสาขาทั่วประเทศวันนี้ขออนุญาตพิสูจน์แทนคุณผู้ชมก็แล้วกัน อือหือ อืม เนื้อดี พรีเมียมเลย
เนื้อนุ่มค่ะไม่เหนียว
อืมมันมีความความหอมและนุ่ม
ค่ะใช่ค่ะ
ในตัวของมันเอง
ก็เนี่ยแหละสูตรลับที่บอกไม่ได้
มันมาจากอะไรทำไมมันนุ่มขนาดเนี้ย
สูตรลับบอกไม่ได้
อืม หมักน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมดีมันนุ่มแล้วมันหอมทำไมผมรู้สึกว่ามันหอมจังเลยอ่ะอ่ะโอ้โหเนื้อนี่คือ ผมขออนุญาต ชาบูนะ สุดยอดเลยคารวะเลยนะครับแล้วเรื่องราวของหมูและอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วพิเศษยังไงครับมันคือของต.เนื้อย่างเหรอ
เออมันไม่ใช่ของตอค่ะแต่เป็นที่สูตรเราอะค่ะทำขึ้นมาเพราะว่าคือจริงๆแล้วอะเนื้อเรามันหมักปรุงรสชาติมาแล้วมันจะไม่ต้องจิ้มก็ได้แต่ก็จะมีคนไทยเนาะชอบกินเผ็ดกินเปรี้ยวอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วแต่ตัวแทนจำหน่ายใครจะมีซอสพิเศษก็ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้พี่แป้งจัดเองเลย
ใช่อันนี้จัดเอง
โดดเด่นยังไง
ก็ของเราจะเป็นแจ่วสามรสอะค่ะเผ็ดเปรี้ยว
อืม
ก็ทานกับเนื้อก็ลงตัวนะจิ้มกับอะไรก็ได้จริงๆแล้วอะ
ครับผม
ไม่ได้ทำมาเฉพาะเนื้ออย่างเดียวจิ้มกับหมูกับอะไรก็ได้ได้หมด
อ่ะ คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนเองกับหมูแล้วกัน
ค่ะ
นะอันนี้หมูต้นตำรับ
ใช่ค่ะ
สูตรโบราณ
ค่ะ
ฉ่ำๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อื้อหือ โอ้โหยอดเยี่ยมมากนะครับโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูรวมไปถึงน้ำจิ้มนะสุดยอดและได้ข่าวมาว่าตอนเนื้อย่างนี่มีรางวัลการันตีด้วย
ใช่ค่ะแฟรนไชส์ Quality Award ค่ะของ เอสเอ็มอี
ครับ
ดีเด่น
เชื่ออย่างยิ่งครับคุณผู้ชมหลายท่านชาวร้านเด็ดประเทศไทยตอนนี้ดูอยู่กำลังชั่งใจว่าอุ๊ยฉันอยากทำจังเลยธุรกิจต่อเนื้อย่างกำลังลังเลพี่แป้งมีอะไรจะบอกคุณผู้ชม
ค่ะก็สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพนะคะที่ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะก็อยากให้ลองนึกถึงตอเนื้อย่างนะคะ
ใช่นะครับนี่คือคำพูดจากผู้ที่เป็นตัวแทนขายจริงๆ dealer จริงๆและถือว่าประสบความสำเร็จแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากความอร่อยคุณภาพของเนื้อยอดเยี่ยมแล้วราคามันจับต้องได้เชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยว่าถ้าสมมุติไปเปิดแฟรนไชส์เป็นธุรกิจของตัวเองนะแป๊บเดียวคืนกำไรแน่นอนสบายๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ สร้างอาชีพให้กับคนมาเยอะแล้วตอนนี้มีบ้านมีรถกันแบบว่าหลายคนแล้ว
ใช่ ครับ เนาะ ถ้ายอดเยี่ยมอร่อยแล้วก็เรียกว่าได้กำไรมากมายขนาดนี้ผมบอกเลยครับไม่ให้ไม่ได้ยกให้เป็น ธุรกิจเด็ดประเทศไทยครับ พวกเราก็ได้รู้จักกับธุรกิจที่ยอดเยี่ยมไปแล้วนะครับร่วมสนับสนุนความสำเร็จโดยเขาช่องรสแท้กาแฟไทยครับ ฮะฮะโอ้โห เสียงสวรรค์มาแล้วครับคุณผู้ชมเสียงที่ผมรอคอยนะครับบอกเลยนะฮะว่าความพิเศษคือเรามีชุดทดลองขายมูลค่า สามพัน บาทมาแจกฟรีๆห้ารางวัลนะครับเพียงแค่คุณไปตอบคำถามร่วมสนุกใน เฟสบุ๊ค Fanpage ร้านเด็ดประเทศไทยคลิกเข้าไปเลยตอนนี้นะครับห้ารางวัลมาแจกรวมไปถึงนะครับใครที่ซื้อแฟรนไชส์นะครับชุดทดลองขาย สามพัน บาทสิบท่านแรกนะครับสิทธิพิเศษตอนนี้คือส่งฟรีเลยอย่ารอช้าครับรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกไปเลยครับ เฟสบุ๊ค Fanpage ร้านเด็ดประเทศไทยที่นี่ที่เดียวครับ
ร้านต่อไปที่เราจะแวะไปพิสูจน์ความอร่อยกันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อเนี่ยคุ้นหูมากเลยกับร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีแต่ร้านนี้พิเศษกว่าร้านอื่นๆจะพิเศษตรงไหนยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เข้ามาในตัวเมืองจันทบุรีครับประมาณสามสิบกว่ากิโล
อ่า
เราอยู่ถนนเส้นจันทนิมิตร
ก็คือตรงนี้ก็คือตัวเมืองจันทบุรีเลย
ครับผม
พี่ฟี่พาผมกับคุณผู้ชมมาทานอะไรต่อ
ต้องบอกว่าร้านนี้มีทีเด็ดที่ วัตถุดิบ
อ่าเน้นความใหญ่โตด้วย
ชามใหญ่ใช่ไหม
ครับ บอกเลยว่าใหญ่ทุกอย่างใหญ่จนคุณผู้ชมเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนว่าใหญ่ขนาดนี้
<laughs> แซ่บแน่ๆไม่รู้หรอกว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวหรือแม่ค้าที่แซ่บ
ผมว่าทั้งสองอย่างอะแหละ
<laughs> ร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวัตถุดิบเขามีกั้ง
ครับ
มีปู
มีปลาอินทรีมีหมึกยัดไส้มีซี่โครงหมูตุ๋น
โอ้ยมีเยอะแยะมากมาย
ชื่อร้านว่าอะไร
ร้านเตี๋ยวดูดีจันทนิมิตรสวัสดีครับเจ้าของร้านครับนี่นะฮะ
แอ อันนี้ลูก
ลูกเขาเหรอ
แต่ก็น่าสวัสดีจริงๆนะ
เป็นไง
โอ้ย
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ก่อนเซ็นเซอร์ก่อนฮะเซ็นเซอร์
โอ้แล้วเราก็เซ็นเซอร์ถูกที่ซะด้วย
<laughs>
ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีจันทนิมิตรเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลรสเด็ดที่สำคัญเจ้าของแซ่บมากร้านนี้มีเมนูที่หลากหลายทั้งปูปลากุ้งกั้งปลาหมึกและที่สำคัญเนี่ยอาหารทะเลของเขาสดมากๆมาหาอยู่ทะเลก็ต้องสดแบบนี้แหละครับ
เป็นไงฮะคุณผู้ชม
ครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงเออตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะฮะโด่งดังมากที่ร้านนี้
ครับอืม
สวัสดีเจ้าของร้านก่อนสวัสดีครับพี่อ๋อยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ๋อยสวัสดีครับ
พี่อ๋อย
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าคนจันทบุรีส่วนใหญ่เรียกอะไรเรียกเจ๊อ๋อยเรียกพี่อ๋อยเรียกน้องอ๋อยเรียกเรียกอะไรฮะ
อ่า
ไม่ค่ะเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวนมโตก๋วยเตี๋ยวนมโต
<laughs> ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำ
เดี๋ยวนมโต
แต่ว่าเขาบอกว่านอกจากแม่ค้าแซ่บแล้วเนี่ยรสชงรสชาติก็แซ่บไม่แพ้กันจริงไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
สูตรเอามาจากไหนพี่อ๋อย
เออ
สูตรเองค่ะทำเอง
คิดเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้ว
แปดปีค่ะ
แปดปีอยู่ตรงนี้
มาแล้ว อืม
ผ่านมาแปดปี
มันโดดเด่นเรื่องอะไรมั่งดูดีเจ๊เจ๊อ๋อยเนี่ย
ใช่ โดดเด่นก็คือต้มยำปูกั้ง
อืม
ค่ะ
ปูก็คือนี่ใช่ไหมฮะ
นี่ค่ะเป็นก้ามปูค่ะแกะออกมาเลยไม่มีเปลือกค่ะ
เป็นก้ามปูนี่ปู ปูกั้งนี่กั้งกั้งกั้งโอ
หมึกยัดไส้้ไส้นี่เป็นอะไรเนี่ยหมูอะไร
ไส้หมูเด้งกับหมูสับ
ก็เป็นหมูสับเนาะหมูเด้งอืม
หมูเด้งหมูสับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากถามผมเห็นแอบเห็นมาแล้วที่จัดไว้ให้อะชามนี่ใหญ่แบบ
อันนั้นเป็นทะเลลวกจิ้มค่ะใหญ่กับเหมือนแม่ค้าเลยค่ะ
อ๋อทะเลลวกจิ้ม
คือมัน
ใหญ่
คือใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่เหมือน
ใหญ่เหมือน
เออใหญ่
แม่ค้า
แม่ค้าอ่าโอเคเห็น
เหมือนกันใช่
เออ
ภาพแล้วน่าจะบาลักกักเลยแหละอย่างนั้นนะ
เออคือเห็นวัตถุดิบแล้วไม่ไหวอะ
คือเห็นแล้วมันใหญ่มากขอลองจับได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
จับอะไร
กั้งกั้ง
กั้งค่ะ
อ๋อ
กั้ง
กั้ง
จับ
กั้ง
กั้งกั้ง
กั้งจับกั้งได้นี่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 เออลวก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 
เฮ้ยลวกอย่างนี้เหรอพี่พี่ท็อฟฟี่เหมือน
ฝั่งนี้ลวกฝั่งนี้ลวก
เหมือนชาบูอ่ะ
ไม่ถ้าเป็นเนื้อลวกฝั่งนี้ได้ค่ะ
อ่า อ่าถ้าเป็นเนื้อ
อ๋อ
อ่า
ฝั่งนี้อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นเส้นฝั่งโน้น
เนื้อมันจะหวานค่ะเพราะมันมีเครื่อง
ครับ
นี่ ลวกขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะ
โอ้
อดใจไม่ไหวแล้วอือ
ได้เลย
เป็นไงพี่ท็อฟฟี่
หือ หือสดมาก
แบ่งน้องบ้างสิแบ่งน้องบ้างสิ
สดมาก
หรือจะให้แม่ค้าป้อน
อือหือ
เฮ้ย อื้อหือ
ลูกค้าไม่ติดได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ
มันสดมาก
สดมาก
อืม
ปูนี่เป็นกำก้านอย่างนี้เลยนี่
โหอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่อย่างนี้เลยโอ้โห
โอ้ย
ตกลงนี่เราจะไปได้กินที่โต๊ะไหมเนี่ย
เราก็ลวกเหมือนเป็นชาบูอ่ะ
เออ
เออ
อืม อื ม
ซึ่งพี่ทอฟฟี่ผมได้ข่าวมาว่าเส้นจันทร์ที่เราเคยได้ยินกันเนี่ยมันมาจากจันทบุรี
ถูกต้องครับผม
แน่นอนร้านนี้ก็ต้องมีเส้นจันทร์
นั่นเลยเป็นเส้นเล็กนะฮะที่
จัน เส้นเล็กแต่มันยาวและใหญ่ค่ะ
โอ้โห
ว้าย
ที่นี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งอลังการ
ยาวและใหญ่ อืม
วัตถุดงวัตถุดิบแม่คงแม่ค้าโอ้โห
ผมผมว่าประเด็นหนึ่งที่ลูกค้าติดใจน่าจะไม่ใช่แค่รสชาติอย่างเดียวแล้วล่ะเส้นจันทร์มันโดดเด่นกว่าเส้นปกติยังไงอ่ะ
ครับผม
มันจะกินแล้วนุ่มกว่ากันนุ่มกว่าเส้นปกตินุ่มเหนียวค่ะ
รอ อืม นุ่มเหนียว
เราสองคนจะได้ลองไหมเส้นจันทร์วันนี้
ใช่ ได้ค่ะ
จัดหนักจัดเต็มนะพี่อ๋อยนะ โอ้โห อลังการมาก
ใหญ่อย่างที่บอกมาพี่พี่
ใหญ่สุดๆนะฮะชามอย่างนี้นะครับเป็นปูกั้ง
อืม
เส้นจันทร์ต้มยำ
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยบาท
โอ้ก็คือถ้าชามใหญ่ๆอย่างนี้ร้อยหนึ่ง
ให้เขาเหอะวัตถุดิบเขาว่าดูสิกั้งตัวอย่างนี้
โอ้โห
ดูดิโอ้โห
ก็ใหญ่อย่างที่แม่ค้าบอกนะใหญ่เหมือนแม่ค้าว่างั้นเถอะ
แล้วปูตั้งกี่ก้ามเนี่ยโอ้โหนะฮะ
โอ้
เริ่มต้นกันที่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟปูกั้งจัดเต็มเครื่องจนแทบจะมองไม่เห็นเส้นเลยล่ะครับกั้งตัวโตๆเนื้อปูแกะมาให้เรียบร้อยเกี๊ยวลูกชิ้นเต้าหู้เลือดเห็ดหูหนูขาวและก็ผักบุ้งราดด้วยซอสเย็นตาโฟสีแดงสดครบเครื่องเรื่องเย็นตาโฟครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำปูกั้งชามนี้รสชาติจัดจ้านเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มเพราะเขาจัดเต็มทั้งปูทั้งกั้งตามมาด้วยเกี๊ยวกรอบและปรุงรสด้วยเครื่องต้มยำที่หอมกลิ่นถั่วคั่วมากๆเลยครับ ส่วนชามนี้ก็เป็นบะหมี่ต้มยำแต่พิเศษตรงที่มีหมึกยัดไส้ตัวอ้วนๆมาให้ด้วยหมึกของเขาเนี่ยมาแบบตัวโตๆยัดไส้หมูสับมาจนแน่นเปรี้ยครับ
ของผมเป็นเย็นตาโฟทะเลมีทุกอย่าง
ครับผม อันนี้น้ำคลุกคลิกมานะ
ครับ
ผมดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยไม่ต้องปรุงแน่นอนเพราะว่าเข้มข้นมาแล้วของน้องอุ่นเป็นเส้นอะไรฮะ
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
ในจานก็มีอะไรบ้าง
มีกั้ง
มีปู
มีปลาหมึก
มีปลาหมึกมีลูกชิ้นมีเต้าหู้มีโอ้
ลูกชิ้นหลายอย่าง
เย็นตาโฟนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย
อืม
เครื่องเยอะมากอันนี้ก็เป็นปลาหมึกยัดไส้นะ
นี่ที่ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
เห็นไหม อุ้ยใหญ่นะ
มันเหมือนแบบว่ามันเต่งตึงระยะสุดท้ายแล้วจะแตกออกมาแล้วเนาะ
นี่เหมือนแบบเหมือนภรรยาผมท้องเก้าเดือนแล้วจะคลอดไม่คลอดแหละเนี่ยใช่เลย
<laughs> เหมือนมาขอบคุณมากครับโอ้ย
ขอบคุณครับโอ้โห
<laughs> ใจคอไม่ดีเลย
นี่ ทะเลลวกจิ้มก็จะมีกั้งมีปูมีกุ้ง
อืม
มีปลาหมึกยัดไส้นะลวกจิ้มมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับ
นะฮะอันนี้คือเกี๊ยวปลาใช่ไหมครับ
เกี๊ยวปลาลวกเนื้อเด้งดึงดึงไร้กลิ่นข้าวและทะเลลวกจิ้มที่จัดมาให้ทั้งกุ้งกั้งปูและปลาหมึกยัดไส้ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดแม่เข้ากันดีเหลือเกินละครับ
ทนไม่ไหวทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยพี่ฟี่เอาเลยเหรอ
อืม
ผมขอปลดตะขอหนึ่งรู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องโดนหนักร้านเนี้ย
ทำไม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้องก็ตึง เฮ้ยมันปรุงมาแล้วจริงๆพี่ทอฟฟี่
ปรุงแล้วฮะ รสชาติเขาปรุงมาแล้ว
อืม
ขออนุญาตนะคุณผู้ชมนะ
เข้มข้น
อือหือ
เผ็ดหวานลงตัว เฮ้ยพี่ฟี่
สุดยอด ลงตัวมาก
อือหือ อร่อยมาก อือหือคือมันสดมากพี่ท็อฟฟี่
นั่น
ขอลองกั้งหน่อยนะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อือหือ
นะฮะ วัตถุดิบที่เขาใส่มาในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันถูกเคลือบไปด้วยน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ครับ
น้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพราะฉะนั้นในตัวกั้งมีรสชาติอยู่แล้ว
อืม โอ้โห
แต่ถ้าเราอยากเพิ่มรสชาติ
ซีฟู้ดไป
ซีฟู้ดเข้าไป
คือของมันสดแล้วมันมันชิ้นใหญ่มันให้เยอะนะมัน
อืม
อืม
ใหญ่มาก
ใจเขาใหญ่ไงเขาให้เยอะ
อืม หมึกยัดไส้ นี่ คนละตัวไปเลย
คีบไม่ได้อะคิดดูแล้วกัน
จิ้มเลย
เออ
จิ้มเลย
ต้องตักเลยอะ
อืม อือหือ
อืม อืม อืม
ฟิน
ดีทั้งหมึกดีทั้งหมูนะ
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีจันทนิมิตตั้งอยู่ที่ถนนจันทนิมิตซอยห้าอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีครับ
มาลองด้วยตัวคุณเองนะจันทบุรีนะครับง่ายๆเลยพิกัดเราปักหมุดไว้ให้แล้วใน เฟซบุ๊ค แฟนเพจร้านเด็ดประเทศไทยบอกเลยว่าแซ่บทั้งแม่ค้าและอาหารแน่นอน
ถูกต้องครับผม
ครับ รสชาติพวกเราสองคนการันตีและ confirm ยกให้เป็น
ร้านเด็ดประเทศไทยครับ
สุดยอด
ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ร้านปิดทุกวันพุธ จอดรถได้ที่ริมถนนหน้าร้าน ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า สอง เก้า สาม สี่ เจ็ด สอง ครับ
มีแคมเปญดีๆมาฝากครับพี่ทอฟฟี่ฮะ
ครับผม
กับแคมเปญนี้ครับแชะแท็กแชร์ความสำเร็จรับโชคกับเขาช่อง หกสิบ ปีครับเขาช่องเขาแจกทองมูลค่ารวมกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ
หนึ่งล้านแปดแสนบาทครับผมกติกาง่ายๆฮะเพียงคุณผู้ชมนะครับบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณกับกาแฟเขาช่องในรูปแบบของตัวคุณเองนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาช่อง ดอท คอม ครับ
ส่งมาเยอะๆนะครับ มันชิ้นใหญ่มันให้เยอะนะมัน
อืม
อืม
ใหญ่มาก
กั้งเหรอ
ครับ หางตาผมเห็นได้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆพี่อ๋อยนี่แหละ
น่าจะกั้งอะไร